โอเคครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบกับเกม Roblox นะผมในโหมด Arsenal นะผมมามารับชมกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้เล่นค่อนข้างนานนะผม มาดูว่าจะเป็นไงบ้าง ปืนอะไรวะเนี่ย เออโอ้โหยิงยิงยากมากคือปืนเนี้ยไม่เคยเล่นไม่เคยใช้ โอเค โอเคอู้หลัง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  เออ รู้สึกว่าไม่เล่นนานเมาส์ไวนะ เมาส์ไวขึ้นเป็นกอง เหมือนมันตุ่มเปลี่ยนปืนเอง auto นะผมว่า อุ้ยอุ้ยโอ้โห ผมไม่น่าเติมกระสุนเลยเมื่อกี้นี้ ผมหยิบกระสุนไงหยิบกระสุน โอ้ อืมไว้ ไว้ โอเค โอ้โห มีอีกไหม อุ้ยโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ ใครใครตะโกนอะไรวะ เอ้า แม่นเกิน แม่นหรือฟุกไม่รู้นะแต่ที่รู้คือเต็มๆเลยจ้ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ปอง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 หนังกระติกปอง ไหนวะ ยิงไม่กี่มันกัดใช่ไหม ยิงได้เรื่อยๆใช่ไหม นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นก็เต็มเลย ปอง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 โอ้โหโดนตุยหลังโดนตุยหลังครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรทั้งมันมันไม่แปลกนะฮะเราก็โดนเราก็ตุยหลังเขา <laughs> เอาดิเอาดิ อืมอืมอุ้ยอุ้ย headshot ไหมอุ้ย อืมเดี๋ยวได้จังหวะมันไกล ผมเข้ามาทีหลังเขาได้แหละนะฮะตอนนี้ โย่ ปิดปืนแล้วเหรอ โอ้โห ขาก็แปด โอเคโดนอยู่เฮ้ยหลังหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังอุ้ยไม่โดน อืมอืม เริ่มตุนปั๊บ อืมโอ้ย อืมไม่โดน อืมเอาเฮ้ยปิดปืนแล้วเว้ยเฮ้ย โย่ อือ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 ตุยหลังเว้ยตุยหลังเว้ยเฮ้ย ตุยหลังก่อนตุยหลังก่อนได้เปรียบ <laughs> เม็ดอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้ยเม็ดอะไรเยอะแยะหมด เอาเปลี่ยนปืนละ อยู่ไหนอยู่ไหนอีกโอ้โหอยู่ข้างบน ตรงนี้มีอะไรเข้าไหมไม่มีใช่ไหม ข้างบนมีไหมไม่มี ไม่ตายไม่ตายอุ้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 ยผมจะตาย โอ้ยโดนจนได้ <laughs> มามายี่สิบแล้วโอ้โห ยากกว่าเดิมไหมเนี่ย ต้องให้แม่นนะต้องแม่นไว้เอ้าโอ้โหเมื่อกี้ จังหวะเดินโยกตามกัน เฮ้ โอเค อุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่ละ อืม อืมโดนครับเอาดิเอาดิ ไหนวะไหนวะอยู่ไหน เดี๋ยวเจอดาวกระจายหมื่นหมื่นที่ว่าหน่อย หืม อืมเอาดิเจอดาวกระจายหมื่นที่ว่าหน่อย อืม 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 <laughs> อืม โอเค เออ ไม่เพื่อนเอาไปก่อน อืออือสวย ยังไงครับยังไงครับอยู่ไหนครับ มีคนโดนตบมีดแล้วมั้งเนี่ย โอเค อุ้ยโดนเต็มเต็ม เอาว่าฝั่งเขาสีแดงน่าชนะดูจากทรงแล้ว อือ โอ้ยกระสุนหมด อะไรวะอะไรมันลอยวะเนี่ย เรียบร้อยนะฮะโดนปาด โถ่เอ้ยโชคดีเพื่อนเนี่ย <laughs> อะไรกันนี่ จบเกมนะฮะ เดี๋ยวแมตช์ต่อไปนะผมเอาเป็นอันนี้ดีกว่าเนาะ ด่านต่อไปครับผมมา เริ่มเล่นกัน
They are stupid to think they will win.
Let's go ตื้อป่ะเดิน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 อยู่ไหนวะ โอ้โหสไนใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเอา ออกไปรับ damage แทนนะฮะแทนเพื่อนรู้เรื่องเลย นี่อะเอาคืนเอาคืน
Don't let that happen again.
เอาคืน เอาคืน
Good shot. You got his head.
เอา อืมไม่โดน อุ้ยมัน มันบังกันมองไม่เห็น อืม ไม่ได้ละมันดักซุ่มเนี่ย โอเค
Hey, you got him.
อืม
Excellent.
อืมเอาโดดเก็บไปก่อนแอบแอบไปก่อนแอบไปก่อนตอนนี้ อืมอืม ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่ ไม่มีใครมานี้ใช่ไหม เอ้ยไม่โดน โอ้ย จังหวะเขาสะบัดมาพอดี รู้เรื่องเลย แม่จังหวะสะบัดกัน sniper นะตอนนี้ โอเค เล็งให้ดีเล็งให้ดี อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดนโอ้โห เหมือนเขาจงใจยิงตัวหน้าดูตัวหลังก็เด็ประเด็น แย่แล้วครับผมผมแย่แล้วตอนนี้เอา โอเคอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน โอเค แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> อุ้ย อุ้ย โอเค
Wow, you blew his brains out.
นั่นนะ โอ้โหจังหวะนั่ง
Nice.
ฝีมือไม่ธรรมดา แต่ว่าอืมโอ้ยโดดมา แต่ไม่เป็นไรเราผมยังพอไล่ได้อยู่ ถือว่าไม่ได้ห่างอะไรมากครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเนี่ย โอเค ต้องระมัดระวังให้ดีอย่าพลาด อึ๊บ โอเค มาขึ้นบน โอเคสวยงาม
Good shot. You got his head.
เฮ้ยโดดลงไปทำไมอ่ะแย่ละผมโดดลงไป ตรงนี้มีไหม อืม ตรงนี้อีกไหนวะ อุ้ยไม่โดนมันโดดพอดี อุ้ยไม่โดน ตรงนี้มีไหมไม่มีใช่ไหม เอาละงานนี้ อยู่นู้นกันหมดเลย เอ้ยได้ที่สองครับ ถือว่าเป็นเกมไวนะ มามาด่านนี้ครับผม
Kill them and ensure victory.
Let's go มาละ เออ เออสวย เอาละรอรอรอจังหวะดีๆอุ้ยโอ้โหโดดปาดเข้าหัวเต็มๆอือหือ อืม อืม ยังไงยังไงกระสุนหมด แย่เลย โอ้กระสุนหมดกระสุนหมด โอเค เอาไม่ตาย โอเคโดนอยู่โดนอยู่ อืมอืม อืมอุ้ยปืน อือเฉียวไปนิดเดียว อึ๊บโอ้เฮ้ยอะไรวะอยู่เดี๋ยวอยู่ๆเดินชนกันเฉย เอาดิ ไม่โดน อึ๊บข้างบนข้างบน อ๋อ ตรงไหนดีวะ อึ๊บตรงนี้ได้อยู่ โอเค อึ๊บไม่โดนว่ะ อยู่ไหนวะ วันนี้ไม่ใช่อยู่นู่นอยู่นู่น โอเคไม่ตาย โอเคตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่ละ โอเคสวยงาม โอเค ปาดไปเลยเออ อุ้ย <laughs> เต็มเต็ม โดดไปรับ damage มีมีทีมตึงไว้เฮ้ย โอเคสวย โอเคอุ้ย อยู่ข้างบนได้เปรียบเว้ยเฮ้ย ยังไงครับอือ อือ <laughs> ยืนนานจัด อ่าเอ้ยหลังอือผมกำลังเมออยู่ หยิบไม่ทัน จบเลย โทษทีครับที่มือ ไม่ตายว่ะ โอเคปาดไปสวย อุ้ยปืนทีละนัด โอ้ยโดนจนได้ อยู่ข้างบนได้เปรียบครับผมอยู่ข้างบนได้เปรียบจริง นั่นไง เราต้องอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนได้เปรียบ โอเคสวย ไหนวะ โอเคดีมาก โอเคได้อยู่ ไปเพื่อนลุย โอเคอืออือโอ้ยโดนจนได้ ยิงจัดการหน่อยเออสวยงามมากเพื่อนเลย อืม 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 ไม่โดน อืมอืม ได้อยู่ เอ้ยข้างอืมอืมอืมโอ้ย เอ้ยโดนจนได้ <laughs> เอาว่ะเพื่อนผมเริ่มเอ้า จบเกมเหรอโอ้โหได้ที่สองนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับ